บางอย่างก็ไม่รู้จักนะจ๊ะ เหมือนต้นบักเบนจัง มีลูกด้วยจ้ะทุกคน กินได้ไหมเนี่ย ต้นอะไรต้นอะไรขอดูหน่อย มะนาวผีแคะโอ้มะนาวผีแคะจ้ะทุกคนดูสิ เพิ่งเคยเห็นนี่ดูลูกเขาสิ ดูลูกเขา มะนาวผีแคะ นี่ลูกเยอะด้วยนะทุกคนดูสิ กินได้ไหมเนาะเนาะสีสวยด้วยสุกแล้วด้วย มะนาวผีแคะต้นละ2,500มีลูกด้วยงาม ต้นอะไร สวัสดีเจ้ากบ มะนาวผีแคะ เออ ต้นไม้ไม่เคยเห็นก็มีนะจ๊ะทุกคนดูเอาเองป้า ไม่ค่อยจะรู้ว่าคืออะไรเป็นอะไรจ้ะบางทีเขาก็ติดแปะชื่อบางทีเขาก็ไม่ได้ติดเนาะ ดูต้นนี้ดิดูต้นนี้ดิ ทุกคนดูดิ